สวัสดีไอ พวกที่อยากช้อปปิ้งทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมคิเอตแล้ววันนี้จะพาคุณไปช้อปปิ้งกัน นะ นะวันนี้ผมจะพาคุณไปช้อปปิ้งไปไปช้อปปิ้งกัน เออมันก็ดีอยู่กัน หนึ่งสองสามไป เอ้ยเอาดีเพื่อนเอ้ยเอาดีดีกว่าเอ้ยเอาเอาโหหยิบช้อนไปเออหยิบช้อนเลยเพื่อนโอ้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 ฉันจะเอานี้เออว้าไปเลยไปเลยอ่าเจ้าของร้านตาย อืมไอ้จะได้ของไปแล้วเพื่อนเอ้ยเก็บของต่อดีกว่า ไปขาย อะไรดี ฉันว่าเอาไก่ดีกว่า โอเค ไก่อู้มีพิซซ่าด้วยฉันชอบกินพิซซ่า อ่าไปเลยเอาไปเลยอู้ โอเค อ๋อไปเลย เอ้ยเราต้องรีบเอาของเวลาใกล้จะหมดแล้วเอาแค่ถุงเดียว ไปดิ ตึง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  เอ้ยวันนี้เป็นสามเกมฟรีดิ เกมต่อไป เกม มานี่ลอน สามดี เงิน อะไรเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเงิน อ๋อ โอเค รู้แหละ การศึกษา โอ้เสียเงิน อ๋อรู้แล้ว การศึกษา อะไรเนี่ย Let's go ไม่กินเหล้า เอ้ยตะกี้เรายังไม่ได้ทำงาน ทำงาน ทำงาน ไม่เล่นการพนัน ไม่เล่นเกมเรียนแทน ผ่านไปพัด โอเคไหนเราอยู่ในระดับไหนเอา อู่จน อ๋อเราจนโอเคเราจะทำให้รวยกว่านี้ได้ เฮ้ย โฆษณาอะไรเนี่ย มันอย่าคิดมากนะครับอย่าคิดมาก อึ๊บ ทำไมมีลาวาด้วยอ่ะ ฮึบ อุ้ยสิ่งเงินไปสองร้อยบาท เอาไป กินเหล้าเอ้ยไม่เอาผู้หญิง เอ้ยไม่เอา เป็นรัดแมน วู้ ไม่ติดคาสิโน Saving ไม่กินเหล้า วัคซีน โอ้ไม่ติดผู้หญิง อยู่ในเราไหน เออ yes เฮ้ย เฮ้ย โอเคผมพยายามจะเล็งได้ให้สามหรือก็สี่ เออนะ เออสี่ เออดีหน่อย เออ เออปาร์ตี้เออสนุกเออสนุกเออเออ โอเค อ่ะอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เอ้ยไม่ใช่ อีกรอบหนึ่ง ไม่เอาถังขยะ ไม่เล่นเกมเอาการศึกษา ไม่กินเหล้า หาเงิน ไม่ติดผู้หญิง การศึกษาไม่ปาร์ตี้ ไม่คาสิโน ไม่เล่นการพนันไม่เป็นบุไม่สูบบุหรี่ไม่เล่นการพนัน เอ้ยเป็นผู้ชายดีดีเอ้าทำไมโจรอ่ะ อุ้ยสี่เงินสี่ร้อย work โหเราจมมากเราจนมากเลยเนี่ย ดูดิ โอเคเกมต่อไป เกม Bowmaster เกมที่ถูกลืมจากผู้คนมากมาย ตะกี้คืออะไร อะตะกี้คืออะไร เออ ผมขออนุญาตดูโฆษณานะครับ เขาไม่ได้จ่ายนะอันนี้ผมขอดูโฆษณาเฉยๆ โปรดรับชมโฆษณา อะไรเนี่ย อยากได้ตัวเดดพูล เอ้ยอยากได้ตัวแบบนินจาเดดพูล เดดพูลเดดพูลอยากเป็นเดดพูล เอ้ยเดดพูลอ่ะ เจ็ดเลย มาเล่น
Player one, choose.
อ่าเป็นเดดพูล สู้กับกัปตันอเมริกาไม่เคยเห็นเดดพูลสู้กับกัปตันอเมริกาโอ้อะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ยอุ้ย ไม่โดนอ่ะ โอ้โหโดนแน่นอนเลย ค้อนสายฟ้าอะ โอ้โห หน้าขาดครึ่งซีก โหดมากเฮ้ยอย่างงี้มันก็เสียเปรียบอะดิ เฮ้ยขี้โกงนี่หว่า เฮ้ยขี้โกงอ่ะ เอาไหม ขี้โกงอีก โอ้โฆษณายังมาซ้ำเติม เออไม่มีใครรับผมเลย เอเลี่ยน เอเลี่ยนจากไหนก็ไม่รู้ เจอกับเดดพูลเอเลี่ยน เดดพูลสู้กับเอเลี่ยนเป็นครั้งแรก โอ้โหโดนแน่นอนเลย เออไม่ โอ้ว่าแล้วต้องเดินเอาซูม map ดีๆ map ดีๆอ่ะ map ที่จะโยนได้ โอ้โห เด็กหัวร้อน เอ้ยปาได้ง่าย วู้
Bullseye.
อืมโอ้โห อะไรนะมาลาตอฟ โหโหมาลาตอฟโอ้ยโหดเอาเรื่องอยู่มาลาตอฟอ่ะ เอ่อสิบสี่แล้วกันน่าจะโดนหัว โดนเต็มเต็ม เฮ้ย อุ้ยเกือบโดนมาลาตอฟ อุ้ย อุ้ยเสียว อืม เจอลิทเดดพูลไปเลย เฮ้ย อ้า โอ้โหโอ้โหร้อนร้อนร้อนอ้าหน้าซุปกับไฟ เอาสามสิบสิบสามไปเลย ไม่ก็สิบสี่อ่ะสิบสี่น่าจะหัวขาดเอ้ยยังไม่ตายก่อ อ่า อาหาร้อน อู้อู้อู้ร้อนร้อนร้อนอ๋อร้อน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  เอ็งจะได้ ปลาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ไอ้นักดับเพลิง ถือมาลาตอฟ เออ
Shot. Finish him.
เอ็งจะไปไหนอ่ะ เอ็งจะได้ลาโลกเร็วๆนี้
Fatality.
ลาโลกกันเลยทีเดียว ลาถึงกับลาโลกเลยเหรอโหดเกิน
Win.
อู้อ่ะผมเล่นอีกหนึ่งครั้งดู
Player one, choose.
คราวนี้เอาเป็นไอเด็ก ไอเด็กที่อยากใฝ่ฝันเป็นนักเครื่องบิน นักบินแล้วแหละ เอ้ยปลากระพุนเอ้ยแมงกะพรุน ปลากระพรุนเลย คิดว่ามันจะจบเหรอ อืม ใส่หลังเลย ใส่เข้าหลังเต็มเต็ม
Bullseye.
อือหือโอ้โห ถือปลาหมึก โอ้โห ถือแมงกะพรุนมาด้วย ไม่ใช่ปลาหมึกดิ โอ้โหผมสับสนกับปลาหมึกกับแมงกะพรุนแล้วนะ ได้ อุ้ยไม่โดนอ่ะ โอ้โห โดนแน่นอนเลย เฮ้ย ไม่ อุ้ย อ้าว ตายซะ
Headshot. Headshot. Finish him.
เมื่อกี้เท่าไหร่นะสิบแปดใช่ไหม โหเล็งขนาดนั้นอะ เอาสิบเก้าแทนแล้วกัน ใจ โอ้โห
Fatality.
อ่ะเดี๋ยวแถมให้อ่ะแถมละกัน แถมละกันสำหรับคนที่อยากดูคลิปนานๆนะ โอเคนะเดี๋ยวพี่แถมให้ โอเคนะไม่น้อยใจนะ เกมต่อไปก็คือเกม อะไรเนี่ย ไม่รู้ไม่รู้อะ อ่า อันนี้ผมเคย อันนี้ผมเล่นมานานแล้วนะ อุ้ย คืออะไรอะ ฟึบ ยิงเข้าหัว ฟึบดูเงินของผมดิ เป็นล้านล้านเลยอะ วู้วู้ วู้ เฮ้ย มันมี หลัก เอ้า ทำไมไม่โดนหลักพันน่ะ เอ้ย ทำไมไม่โดนคูณพันน่ะ คูณพันคือแบบรวยแล้วนะ รวยของจริง ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห ขอเล่งโดนหนึ่งร้อย คูณยี่สิบเลย เออ เฮ้ย มันเอาปืนมายิงด้วย วู้ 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 อืม เออ คูณห้าสิบก็ยังดี เอ้ยชื่นใจ วู้
Double kill.
double kill วู้ วู้
Headshot.
เฮ้ย เฮ้ยเจอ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 ของดีเจอของดี เออ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วยังไม่ได้ยิงคนสักคนหนึ่งเลย จะผ่านได้ไงอ่าก็ได้ โอ้โหได้คูณสาม โอ้โหอ่าเห็นไหมไม่ได้คะแนนเนี่ยเพราะเรายังไม่ได้ยิงคนเลยเนี่ย วู้ บุญทำสามร้อยหกสิบองศา วู้ โอ้ตีดา เออ วู้ คูณห้าก็ยังดี ถ้าไม่ได้คูณอะไรเลยก็จบอะ วู้ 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 เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดนสามอีกแล้วทำไมโดนสามตลอดเลยนะทุกคน โหอัดคลิปไปสิบสามนาทีแล้ว ถ้ามันนานเกินไปแล้วครับทุกคนก็ขออภัยด้วย
Double kill.
วู้ วู้ เฮ้ยเฮ้ยหลักแสนเฮ้ยหลักพันหลักพันคูณหลักพัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เออ ว้าวว้าวว้าวเว้ย ไม่ได้สักทีเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดน เอ้ยทำไมมันต้องอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ ดูเลย โดนโดนขูดฮะ เอ้ยเป็นวันที่แย่ที่สุดในโลกเลยนะคะทุกคน เซลผมก็โชคร้ายนะ เฮ้ย โอ้ยโดนห้าสิบพอดี ทำไมได้ห้าพันเนี่ย ทำไมได้ห้าพันมันน้อยจังเลย เฮ้ย อืม เฮ้ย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  หนึ่งพันยังไม่ได้เลย เฉย เฮ้ยเฮ้ยฮึบ ฮึบอ่ะ โอ้ โอ้ อยู่ไหนเนี่ย ขอหนึ่งร้อย ฮะ เอ้ยโอ้แย่กว่าเดิมอีก มันดูเหมือนแย่ลงขึ้นเรื่อยๆอ่ะทุกคนเหมือนเรายิ่งเล่นเกมนี้เหมือนเรายิ่งโชคร้ายทุกคนนะ แนะนำว่าเราจะเล่นเกมนี้นะครับทุกคนมันคือการวัดดวง ที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เห็นไหม ใช้ โอ้โหเอาปืน หรือว่าปืนมันไม่ดี ใช้ปืนนี้ดิ ปืนนี้มันเล็กไง เอ้ยติด ช่วยด้วยอืมยิงใส่หน้า วู้ วู้
Headshot.
เอ้ย โดนหนึ่งร้อย เอสโอ้โหได้เก้าหมื่นได้เก้าหมื่นถือว่าดีแล้ว เก้าหมื่นกี่ก็ดีใจละถ้าได้เป็นหลักร้อยหลักพันนี่คือโกรธมากเลย เฮ้ย อย่าเหตุโกรธเอ้ย เอ้ยเล็งถูก ไอ้หนึ่งร้อย ฮุ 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 ฮุ
Headshot.
ฮุ เฮ้ย นี่ขนาดมือโปรเนี่ยยังเล็งไม่ได้เลยโอ้ย มาวู้ วู้ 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 วู้โอ้ยเกือบตกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาปืนนี้ดู วู้
Headshot.
เออ อ้าว เห็นปะเดี๋ยวไม่ได้เลงเลย โดนคูณสอง เฮ้ย เฮ้ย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  อะไรอะ ตะกี้มัน โอเคจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับทุกคนบาย